สบายดีสบายดีอีกพี่น้องมาเจอแล้วเด้อเห็ดปวก พี่น้องปวกเห็ดปวก เก็บเห็ดปวกนำกันพี่น้อง อืม คือมาพอตอนบานแบบนี้พี่น้อง เห็ดปวกออกออกตามโพนพี่น้อง แต่ดอกใหญ่ๆ เก็บเก็บพี่น้องเก็บ มันแล้วมันแล้วมือนี่ ได้หมู่หนึ่งพี่น้อง หมู่บ่ใหญ่ดอก เดี๋ยวหาต่อไปอีกพี่น้อง หมู่น้อยหนึ่ง จะสิลามไปหอดใส่ เลาะเบิ่งแถวนี้พี่น้อง มาหอดเดี๋ยวบ่าวแพงก็เจอหมู่หนึ่งพี่น้อง หมู่บักใหญ่ อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเก็บเห็ดปวกนำกัน โอ้ตัว พี่น้อง พี่ ถึง อยากบานไปเลยพี่น้อง อุ้ย มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุสุคน เก็บเห็ดปวกเก็บเห็ดปวก โอ้ อืม อืม หมู่ที่สองหมู่ที่สอง หอยเดือ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มานมานพี่น้องมานมื้อนี้ แต่ดอกใหญ่ๆ อ๋อตัว เก็บผู้เดียวพี่น้อง อืม อืมเบิ่งดอกนี่พี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ อ๋อตัว อืม แกงแซ่บๆเลยพี่น้อง ดอกใหญ่คัก หลายเติบเลยพี่น้อง ไปไปหาต่อพี่น้องมานี่ เรียบร้อยผ่านไปสองหมู่ ไปต่อไปต่อ อุ้ยเจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้วเจออีกแล้ว อุ้ยพี่น้องเอ้ยมามาสาเกินไป มันบานหมดเลย บ่ทันดอกจูมมันเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกออกตามโคก อืม มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง หมู่บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยมีหมู่น้อยหมู่ใหญ่ มันมันมัน ไปต่อพี่น้องไปต่อ สงสัยบ่ทันมีไผมาหาพี่น้อง เจออีกละเจออีกละเห็ดหยัง เห็ดตาบพี่น้องเห็ดตาบ อืม โอ้ย ดอกใหญ่คักพี่น้องเห็ดปวกตาบ ดอกใหญ่อะไร มาฮอดนี่มาเจออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เห็ดปวกตาบเห็ดปวกตาบ บ่อึดของกินนะพี่น้องงาม บ้านบ่าวแพงโอ้ยดอกใหญ่ดอกงาม ไปต่อพี่น้องไปต่อ เห็ดกำลังออกพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าหมานเติบ ป๊าดพี่น้อง มาฮอดนี่มาเจอเห็ดขาวอีก กำลังงามกำลังงามพี่น้องเอ้ย โอ้ ขาวหุ่งเลย เก็บเก็บพี่น้องเก็บ เก็บอย่างเดียวมื้อนี้ พอดีแกงพี่น้อง อืม หมานหมาน เรียบร้อยพี่น้อง มื้อนี้หมานเติบหมานเติบพี่น้องโห ไปต่อไปต่อบัดนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยหมานเติบหมานเติบพี่น้อง เห็ดปวกตาบเห็ดขาวเห็ดปวก เห็ดไข่ เออพี่น้องเอ้ย สำสีแกงพี่น้องมื้อนี้นะ หาแล้วเมื่อยเมื่อย พักผ่อนก่อนพี่น้องย่างบ่ทันฮอดเฮือนเมื่อยแฮง แดดก็แดดร้อนก็ร้อน ยังน้อยหนึ่งพี่น้องจังสิฮอดเฮือนพักผ่อนก่อนบ่ไหวเมื่อย เบิ่งดอกนี่พี่น้องเบิ่งดอกเห็ดปวกนี่ โอ้โธ่ ดอกใหญ่อีหลี เห็ดขาวก็พอดีแกงหมานเติบหมานเติบเอาแหละพี่น้องส่ำนี้ก็ได้ ถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวแพงหาเห็ดนี่ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้า สบายดีสบายดี พักผ่อนกันพี่น้องเมื่อยแฮง <laughs> ย่างฮอบโคก